Power Bank ขนาดกำลังพอดี เบาสบายพกพาง่าย นี่คือ Power Bank รุ่น E53 จากแบรนด์ยอดนิยมอย่าง eloop ด้วยขนาดที่พอดีมือ และตัวเครื่องที่บาง มันถึงเหมาะกับการพกพา รวมทั้งน้ำหนักที่เบา หนักประมาณ 2 ขีดกว่าเอง ถือว่ามันเบามาก แล้วยังมีถุงผ้ากำมะหยี่แถมมาให้ ช่วยป้องกันรอยขีดข่วน พกง่าย พกไปไหนมาไหนก็ได้ ส่วนช่องเสียบสายชาร์จ รุ่นนี้จะมีให้ 3 ช่อง โดยจะเป็น USB 2 ช่อง และ Type C ตรงกลางอีก 1 ช่อง มันสามารถชาร์จได้ทั้ง Android และ iOS หรือจะชาร์จ 2 เครื่องพร้อมกันก็ได้ ซึ่ง power bank รุ่นนี้จะมีระบบชาร์จเร็ว 20 วัตต์ ถ้าลองใช้แอปวัดกระแสไฟในการชาร์จ เปรียบเทียบระหว่างรุ่นเก่า E39 กับรุ่นชาร์จเร็ว E53 ซึ่งรุ่น E53 จะจ่ายไฟได้สูงสุดถึง 3,000 มิลลิแอมป์และจ่ายไฟได้คงที่ด้วย ส่วนรุ่น E39 จะจ่ายไฟสูงสุดประมาณ 1,600 มิลลิแอมป์และมันจ่ายไฟไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ ส่วนเอกลักษณ์ของ power bank รุ่นนี้มันจะเป็นกระจกใสทำให้เรามองเห็นด้านใน มันเลยดูเท่ แตกต่างจากรุ่นอื่น และยังมีหลอดไฟ LED เล็กๆ แสดงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ด้วย เวลาที่เราต้องการจะเช็คแบตเตอรี่ กดปุ่มด้านขวา แล้วไฟมันจะติด แสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ให้เห็น ส่วนหลอดไฟซ้ายมือสุด มันจะติดเมื่อเรากำลังชาร์จอยู่ แสดงว่า power bank กำลังจ่ายไฟสูงสุดอยู่ ส่วนความจุของ power bank รุ่นนี้จะอยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมป์เหลือมาชาร์จได้ประมาณ 2 รอบ เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่ามีมอกถูกต้องชัดเจน Power bank eloop E53 ด้านในจะปลอดภัยไหม แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า อันนี้เป็นแบรนด์ของแท้แน่นอน ยืนยันได้จากตามอกด้านหลังกล่อง มีที่อยู่อย่างชัดเจน และมีสติกเกอร์ป้องกันของปลอมด้วย ตัวสติกเกอร์มันก็จะอยู่หลังกล่องเหมือนกัน ให้เราเอาเหรียญขูดเบาๆ แล้วเลขประจำเครื่องมันก็จะปรากฏออกมา ซึ่งเราสามารถเอาเลขไปตรวจสอบในเว็บไซต์ได้ และเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้มากขึ้น เรามาแกะดูด้านในไปพร้อมกันดีกว่า ถ้ามันเสียหรือมีรอยตอนแกะ ผมยอมเสียสละเพื่อคนดูเลย แต่บอกได้เลยครับว่ากว่าจะแกะออกมาได้เลือดตาแทบกระเด็น แล้วตอนแกะขั้วแบตมันดันขาดไปข้างหนึ่งผมก็เลยตัดสินใจดึงให้มันขาดทั้งสองข้างเลย เพราะยังไงมันก็เอากลับมาใช้งานไม่ได้แล้ว และนี่ก็คือตัวแบตเตอรี่ เป็นแบตตัวใหญ่ มันมีความจุ 10,000 มิลลิแอมป์ตามที่เขาบอกแน่นอน และส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่ง มันก็คือแผงวงจรที่ควบคุมการชาร์จ และป้องกันไฟลัดวงจรได้ พอได้เห็นแบบนี้เราก็มั่นใจได้เลยว่า power bank eloop E53 มันมีความปลอดภัย เอามาใช้งานได้ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะระเบิด ข้อดีข้อเสีย power bank eloop E53 ก่อนตัดสินใจซื้อ ข้อดีข้อแรก รุ่นนี้ชาร์จได้เร็วสูงสุด 20 วัตต์ ชาร์จได้เร็วกว่ารุ่นเก่า ข้อดีข้อ 2 ขนาดกำลังพอดี ไม่หนักเกินไป พกพาง่าย ข้อดีข้อ 3 หน้าจอแบบกระจกใสทำให้มองเห็นด้านใน ดูดีมีเอกลักษณ์ ข้อดีข้อ 4 มีช่องเสียบทั้ง USB และแบบ Type C เอาไปชาร์จโทรศัพท์ได้ทุกรุ่น ข้อดีข้อ 5 มีการรับประกัน 1 ปี มั่นใจในคุณภาพได้ ส่วนข้อเสียข้อแรก ด้วยความจุแบตแค่ 10,000 มิลลิแอมป์ทำให้ชาร์จได้ไม่กี่ครั้ง ข้อเสียข้อ 2 ตัวเครื่องเป็นแบบผิวด้าน ถ้ามือของเรามัน เวลาจับมันจะเป็นคราบที่ตัวเครื่อง รุ่นนี้ถือว่าเขาทำออกมาได้ดี ผมไม่รู้ว่าจะหาข้อเสียจากไหนได้อีก และนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียของ Power Bank eloop E53 ส่วนพิกัด Power Bank รุ่นนี้ กดซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์